ครับเคสนี้มาดู ใส่จอ 7 นิ้วรีโว่ครับ 7 นิ้วทั่วไปใส่สาย ปลั๊กตรงรุ่น ของรีโว่นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย หน้าจอรวนครับ มีปัญหา เสียงเร่งเอง ตั้งค่าพวงมาลัยไม่ได้ ตัวนี้มาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรครับลองตั้งค่าพวงมาลัยดู ตอนนี้ประกอบ เพิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งจะติดตั้งใหม่ๆครับ ตั้งค่าพวงมาลัย ตอนนี้ ตั้งไม่ได้ครับตั้งค่าพวงมาลัยไม่ได้ หน้าจอเริ่มรวน กดไม่ได้แล้วครับ กดปุ่ม จะสลับไปสลับมาครับหน้าจอ เสียงเร่งขึ้นเอง เริ่มรวนแล้วครับ เบาเสียง ไม่ได้ครับเบาเสียงแล้วก็ วอลลุ่มจะเร่งขึ้นเองตลอดเลยครับ เบาตรงนี้ลงมานะครับ เบาปุ๊บหน้าจอเปลี่ยนเป็น เนี่ยลองดูเบา หรือออกมาดูก่อนครับว่าเนี่ย เป็นที่สายหรือเปล่าลองถอดเสียบใหม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เบาลงแล้วก็เร่งขึ้น เบาลงแล้วก็เร่งขึ้นอยู่อย่างนี้แหละ ทีนี้ก็รื้อออกมาดูกันว่า ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่สาย ที่ให้มานะครับ มันจะเป็นสายตรงรุ่นก็จริงแต่ว่ามันจะเผื่อใส่รุ่นอื่นได้ด้วยอีกครับ มันก็เลยจะมีสาย ตรงที่ ปลั๊กลำโพงหลังนะครับมันจะมีสายอีก2เส้น ตรงนี้ครับ2เส้นนี้ต้องตัดให้ขาดออกจากกันเลยครับ เนี่ยลองตัดสายนี้ออกดู เนี่ยมี2เส้น มันจะมีสาย2เส้น ที่ปลั๊กลำโพงหลังนะครับของรีโว่ ตัดสายออก ปลั๊กตัวนี้บังเอิญ มันจะเป็นปลั๊กตรงรุ่น ใส่รีโวได้ใส่วีโก้ได้ แล้วก็ใส่รถโตโยต้า เก๋งบางรุ่นได้อีกมันก็มีสายเผื่อมาอีกนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาพอมาใส่รถรีโว สายสองเส้นนี้ ก็จะ มันจะเป็นสาย control พวงมาลัยของน่าจะเป็นของรถวีโก้ครับสองเส้นนี้ ถ้ารุ่นนี้คือสองเส้นนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ ต้องตัดออก ครับทีนี้มาลองตั้งค่าพวงมาลัยครับต้องกดปุ่มสตาร์ทที่หน้าจอ แล้วก็ มากด แช่ที่พวงมาลัยนะครับกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งแช่ไว้ก่อน แล้วก็กดตามสัญลักษณ์ที่เรากดนะครับ ปุ่มบวก ก็กดบวกนะครับที่หน้าจอแล้วกดแช่ ปุ่มถัดไปปุ่มลบ เสียงที่หน้าจอแล้วก็มากดที่ พวงมาลัยนี่กดแช่ไว้จนขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็มากดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกปุ่มนะครับ กดไปเรื่อยๆครบทุกปุ่มแล้วก็มันจะมีปุ่ม Enter ที่หน้าจอ พอเรากดครบทุกปุ่มแล้วก็มากด Enter ที่หน้าจอนะครับ กดให้ครบก่อนว่า มีกี่ปุ่มครับบางปุ่มก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องกดนะครับ ที่หน้าจอมันจะเหลือ ไว้หลายปุ่มอยู่ สรุปว่า รีโวนะครับตัวนี้ คือมีปัญหาที่สายครับสาย ที่เขาให้มามันจะเผื่อใช้ได้หลายรุ่น พอมาใส่รีโวปุ๊บ ก็เกิดปัญหาครับสายสองเส้นนั้นที่เราตัดออกอ่ะคือ สองเส้นนั้นไม่ได้ใช้เราต้องตัดแยกให้ขาดออกจากกันนะครับ เอามาลองดูกันครับว่าใช้ได้หรือยัง ครับก็เร่งขึ้นลงได้ปกติแล้วนะครับไม่รวนแล้วครับ ครับเปลี่ยนฟังก์ชันเปลี่ยนโหมดได้ปกติ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ